เจาะลึกร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ 2 ทางเลือกศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยหลังจบฤดูกาลนี้ โดยฟอร์มจะโหดเกินไปซะแล้วสำหรับทางศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ้าหนู 20 ปีทีมชาติไทยที่เพิ่งกลับมาจากการชุบตัวเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงสนามให้กับทางบุรีรัมย์เลกที่ 2 กดไปถึง 4 ประตูทำไปถึง 2 แอสซิสต์จากทั้งหมด 5 นัด โดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดที่เจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาโชว์แหวก 2 แนวรับ BG ก่อนจะชิปเหนือขั้นนะฮะผ่านมือนายด่านมือหนึ่งทีมชาติไทยผลงานดังกล่าวของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นซึ่งมีกระแสข่าวว่าหลังจากฤดูกาลนี้เขาจำเป็นต้องตัดสินใจอนาคตของตนเองออกไปลุยต่างแดนเป็นครั้งแรกแล้วเลือกจะเป็นทางไหนระหว่างยุโรปกับญี่ปุ่นโดยทางเลือกแรกนะฮะไปเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นโดยทางเฟอร์มาร์เก็ตเผยข้อมูล 3 ทีมจากเจลีกตอนนี้กำลังให้ความสนใจในตัวของเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เป็นอย่างมากฮอกไกโด Consa โปรนาโกย่าแกรมปัสเอชแล้วก็อาเบเดกนิงาตะหากตัดสินใจย้ายไปญี่ปุ่นมีโอกาสที่ศุภณัฏฐ์จะลงสนามสูงลักษณะอย่างทางศุภณัฏฐ์เนี่ยฟอร์มแบบนี้ทักษะชั้นเชิงการเล่นแบบนี้หากไปที่ญี่ปุ่นได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องแน่นอน เก็บประสบการณ์ระยะสั้นแล้วค่อยไปลุยยุโรปกันใหม่ตามความฝันในอนาคตซึ่งเจลีกเป็นแหล่งแมวมองนะฮะจากยุโรปอันดับหนึ่งของเอเชียไม่แน่ว่าอาจจะมีโอกาสได้ไปเล่นลาลิก้าสเปนเหมือนที่ตนเองฝันเอาไว้ดังเช่นทาเคฟุสะคุโบะแมสซี่ญี่ปุ่นถูกดึงตัวจากเจลีกไปเล่นในลาลิก้าสเปนอย่างในตอนนี้ ทางเลือกที่ 2 ก็คือไปยุโรปทันทีโดยศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ้าหนูวัย 20 ปีที่เปลี่ยนแปลงได้มากมายขนาดนี้ส่วนสำคัญก็คือการเดินทางไปชุบตัวกับทางเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึง 2 ครั้งหลังจบฤดูกาลนี้หากศุภณัฏฐ์นะฮะเลือกไปเลสเตอร์จะส่งตัวไปร่วมกับทาง OH บรูเวนในลีกเบลเยียม 3-4 ปีเพื่อจะเอา Work Permit อังกฤษในครั้งนี้ฉะนั้นต้องพิสูจน์ตนเองเพื่อจะกลับขึ้นไปชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้กันอีกครั้งและเจ้าแบงค์จะจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแฟนช้างศึกคิดว่าเจ้าหนูศุภณัฏฐ์ควรจะเลือกทางไหนกันแน่ลองไป ให้กำลังใจเขาแล้วก็ลองไปเชียร์น้องคนนี้ดูว่าจะไปยังไงแต่ผมแนะนำว่าให้ไปยุโรปเลยนะครับไปนู่นเลยทีเดียวดีกว่านะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับเอาเรื่องไงทีมชาติกาตาร์เซอร์ไพรส์ตั้งโค้ชระดับโลกนะ โดยทีมชาติกาตาร์เซอร์ไพรส์ประกาศแต่งตั้งคาร์ลอส เครอสขึ้นเป็นกุนซือทัพคนใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับทางคาร์ลอส เครอสเนี่ยเคยสร้างชื่ออย่างมากเป็นมือขวาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะย้ายไปคุมทีมยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดโดยคาร์ลอส เครอสนั้นมีเวลานำทัพกาตาร์เตรียมทีมจนถึงช่วงปลายปีนี้ก่อนที่เอเชียนคัพ 2023 จะเปิดฉากในช่วงเดือนมกราคม 2024 เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะโอ้โหตั้งกุนซือระดับโลกแบบนี้ใครจะไม่กลัวหรอเนี่ย เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ Consa ขึ้นปกสุภโชคเคียงข้างตำนานญี่ปุ่นในรายการใหม่ 2023 โดยทาง Consa ซัปโปโรนะฮะขึ้นปกสุภโชคสารชาติเคียงข้างตำนานญี่ปุ่นในรายการใหม่ 2023 ในครั้งนี้ ซึ่งสโมสรฮอกไกโด Consa ซัปโปโรทีมชั้นนำแห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นจับทางสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยขึ้นปกร่วมทีมเป็นครั้งแรกเพื่อโปรโมท สโมสรลุยศึกเจลีกลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นในรายการ 2023 โดยในภาพเนี่ยสุภโชคถูกจับยืนเคียงข้างกับทางแข้งตำนานทีมชาติญี่ปุ่นชินจิโอโนะรวมไปถึงเรโตะอาโอกิคู่หูในแนวรุกโดยแฟนบอลไทยเตรียมรับชมสุภโชคโฉมใหม่ไม่เจ๋งจริงคงไม่ได้รับสัญญา 5 ปีในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับแต่ผมเป็นว่างานนี้พี่ทิศนะฮะต้องรอดูต่อไปก็แล้วกันพี่ทิศสุภโชคจะโอเคไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ AFF ครั้งหน้าทีมชาติไทยจะเอาแชมป์ไม่ง่ายซะแล้ว โดยหลังจากที่ทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งประกาศคว้าแชมป์อาเซียน 2 ปีติดด้วยทีมช้างศึกที่ไม่เต็มระบบแต่สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้ แถมยังนำทัพกุนซือดีที่สุดหน้าประวัติศาสตร์เวียดนามอย่างทางปาคังซอนิที่เวียดนามแบบไร้ทางสู้โดยทีมชาติไทยประกาศศักดาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริงโดยที่ไม่ต้องถกเถียงกันอีกต่อไปแล้วแถมทีมชาติไทยยังคว้าแชมป์รายการนี้ไปแล้วมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์อาเซียน 7 สมัยยากที่ใครจะสู้ได้ล่าสุดกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางทีมชาติออสเตรเลียทีมแกร่งของเอเชียอันดับที่ 27 ของโลกที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนรุ่นเยาวชนในหลายๆรุ่นและพวกเขาเองอาจจะพิจารณาเข้าร่วมการแข่งขัน AFF Cup ในครั้งต่อไปหลังจากนี้ก็เป็นได้ซึ่งหากออสเตรเลียเข้าร่วมการแข่งขันจริงทัพช้างศึกจะเอาแชมป์หลังจากนี้คงไม่ง่ายเสียแล้วจะเป็นต้องผ่านออสซี่จงได้หากพวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันจริงๆแฟนช้างศึกจะว่ายังไงครับเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะทำยังไงกันดีต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอเชียโพสต์3ช็อตธีราทร3มหัศจรรย์3ความแตกต่างนะ โดยงานนี้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC โพสต์ช็อตสุดเจ๋งของธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยพร้อมแคปชั่นยก3ช็อตมหัศจรรย์3สโมสรที่แตกต่างของธีราทรบุญมาทันบุรีรัมย์เมืองทองโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอเชียยอมรับเจ๋งจริงเป็นยังไงครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ใครบอกไม่เจ๋งนะฮะได้แชมป์มากับทุก3ที่นี้แล้วสุดยอดจริงนะโกอุ้มของเรางานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าที่ใดที่ที่4ต่อไปจะเป็นที่ใดต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ฝึกซ้อมกันมื้อแรกแข้งโต๊ะเล็กช้างศึกเข้าแคมป์รายงานตัวเตรียมจะลุยศึก NSDF โดยฟุตซอลทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยศึก NSDF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2023 เข้ารายงานตัวฝึกซ้อมจำนวน 19 คน ขาดเจ้าเม็ดที่ติดภารกิจกับสโมสรคอร์โดบาในลีกสเปนโดยความเคลื่อนไหวของการวงการโต๊ะเล็กไทยล่าสุดนักฟุตซอลทีมชาติไทยชุดเตรียมทำการแข่งขันฟุตซอล NSDF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2023 ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 1-7 มีนาคมได้เดินทางมารายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนำทีมมาโดยคาร์ลอสเซซ่ากุนซือชาวสเปนพร้อมลูกทีมเข้ามารายงานตัวฝึกซ้อม 19 คนขาดเพียงแค่มูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่จะเดินทางตามมาสมทบกับทีมหลังลงเตะในลีกวันที่ 15 กุมภาพันธ์ก่อนที่จะพักเบรกนะฮะพร้อมทั้งยังมีอีก 2 ดาวรุ่งอย่างทางอมรินทร์เอกาพันธ์และก็ธนวัฒน์เกิดบางระจันที่เรียกมาดูฟอร์มในการฝึกซ้อมของทีมชุดนี้กันอีกด้วยสำหรับรายชื่อทั้ง 19 แข้งที่เข้ามารายงานตัวประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูคฑาวุฒิฐานคำพาจากแบงคอก BTS FC ณัฐพงษ์ยิ้มมะเหร็มจากการท่าเรือ ASM ภานุรัตน์โอรันจากธรรมศาสตร์สเตเรียนผู้เล่นแนวรับก็จะมีอาทิชาประภาพันธ์จากการท่าเรือ จากทาง ASM สารวุฒิพราลึกจากทางบลูเวฟชลบุรีณรงค์ศักดิ์วิงบอลจากทางห้องเย็นท่าข้ามณัฐศักดิ์โพธิจากธรรมศาสตร์สเตเรียนส่วนผู้เล่นริมเส้นก็จะเป็นอภิวัฒน์แจ่มเจริญจากบลูเวฟชลบุรีจรุนเดชหมื่นเที่ยงจากแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดเทิดศักดิ์เจริญพงษ์จากห้องเย็นท่าข้ามชลวินพึ่งใหญ่จากฟุตซอลไทยอาร์มี่ธนาตุลธาดาวิโรจน์จากทางบลูเวฟชลบุรีอลงกรณ์จันพรจากการท่าเรือ ASM กฤษอารันสัญลักษณ์จากทางบลูเวฟชลบุรีและก็ณัฐพลจรจิตจากทางราชนาวีส่วนผู้เล่นริมเส้นและก็หน้าเป้าก็จะเป็นวรศักดิ์ศรีปรังไพโรจน์จากทางบลูเวฟชลบุรีส่วนผู้เล่นหน้าเป้านะฮะก็จะเป็นเจษดาชูเดชจากการท่าเรือ ASM พีรพัฒน์แก้ววิไลจากบลูเวฟชลบุรี และก็อัฐาวุฒิแจงคดจากธรรมศาสตร์สแตนเปรียน สำหรับทางรายการ NSDF Futsal Championship 2023 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 มีนาคม ณ ศูนย์กีฬาแห่งชาติตะวันออก พัทยา โดยมี 6 ชาติร่วมฟาดแข้งได้แก่ไทย แชมป์เก่า อิหร่าน ญี่ปุ่น อียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย และก็โมซัมบิก ซึ่งจะมีการจับฉลากแบ่งสายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ณ ห้องคริสตัล โรงแรมดิวารี จอมเทียนบีช เวลา 15 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่องฟุตซอลไทยแลนด์ในครั้งนี้ ใครเป็นแฟนพวกเขาก็ตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ